กำลังงาม นี่ครับ สองดอก นี่ กำลังงาม นี่ครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าขึ้นดอยหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับผม มาลุ้นนำกันครับผมว่ามื้อนี้หมานบ่หมาน มากับแม่โชกุน ย่างออกหน้าไปก่อนพู้นล่ะครับผม อ่ะ ติดตามลุ้นนำกันครับผม สิหมานเห็ดหยัง อากาศมืดครึ้มครับ นี่อยู่ใต้ขอนนี่ครับ สองดอก กำลังงามเลย นี่ครับ หว่างหนึ่งนี่คนขึ้นมาหลายครับนี่ ก็เลยฟ้าวเก็บมา กำลังได้ห้าหกดอกเนาะครับเนาะ หาตามนี่แหละ ไปเรื่อยๆ ครับ ดอกน้อยมันครับ นี่ดอกนึง ขาขาด อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ยเด็ก นี่ครับ ปลวกกินครับ สองดอก โอ้ ตกอีกแล้วครับผม อันนี้เห็ดหาดสีน้ำตาลครับ สองดอก อู้ เห็ดเผิ้งดอกบางใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง นี่เป็นเห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งหวานนะครับ เห็ดละโงกสองไข่ครับ ครับผม สองดอก อีกสองดอก กำลังงาม นี่ครับ จุ่มหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ นี่เด้ นี่ สองดอก เห็ดนาแหล่ เอ้า คือวางอยู่จังซี่ เห็ดนาแหล่ สองดอกครับ มากับน้องแพงคือเก่าครับผมมื้อนี้
สวัสดีเจ้า
ได้เห็ดหยัง
อันเห็ดน้ำแป้งเจ้า
น้ำแป้ง มื้อนี้ก็เป็นเห็ดรวม เห็ดสมปีทั่วไป เห็ดนาแหล่นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ เอา เดี๋ยวก็หมาน เห็ดแป้งครับผม นี่เกิดอยู่นี่หลายดอกอยู่ครับ ดอกกำลังงาม พู้นทางหน้าพุ้นครับ หลายดอก ดอกใดเปื่อยๆ ก็ปล่อยไว้ครับ ไปฮอดบ้านมันเละ ดอกแข็งๆ พอได้อยู่ เห็ดหาด นี่ครับ อู้ แก่แน่น้อยหนึ่ง ผู้ใดบ่มัก แต่ว่าผมมักนะครับเนี่ย นึ่งกินแซ่บครับ อู้ เห็ดกอดอกหนึ่ง นี่ครับ มื้อนี้เห็ดกอก็สิเหลือบ่ค่อยหลายนะครับ นี่ เหลือตาห่มละดอกสองดอก เห็ดมันปูครับผม สองสามดอก แป้งครับ เสร็จละ แนมเห็นแวบๆครับ ดอกนึง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่กับเปื่อยครับ เลือกเอาดอกแข็งๆ เปื่อย โอ้ย นี่กระพูครับ อันนี้เห็ดก้อเขียวครับ เฮ้ย เพิ่นคือบ่รู้จัก อันนี้เพิ่นเก็บทิ้งครับผม เพิ่นเอาแต่ดอกสีม่วงๆนะครับ <laughs> ดอกเขียวๆเพิ่นบ่เอา นี่ครับ แซ่บคือกันกับเห็ดนาแลครับผม อุ้ย ดอกแข็งดีครับ ดอกนึง ดอกนี้เปื่อยแล้วครับ สองดอก นี่งูมันครับ สามดอก เหี่ยวครับดอกนี้ เห็ดถ่านครับอันนี้ ดอกดำๆ เห็ดละโงกครับดอกหนึ่ง อุ้ย หักแล้ว ได้แต่ดอก เห็ดแป้งเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆครับผม ดอกดี ดอกงามดี เห็ดกอดอกหนึ่งครับ นี่หม่องละดอกครับมื้อนี้ พู้นดอกหนึ่ง ดอกมันใหญ่ครับ เกือบเฒ่า ยังสดอยู่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกจูมนี่เหี่ยวครับ อู้นดอกหนึ่งครับผม อยู่ไกลกันนะครับแต่ละดอก ในคลิปนี้อาจจะเก็บเอานะครับ เพราะว่าผมตัดต่อนะครับ พอเห็นแล้วค่อยถ่าย นี่ครับ ดอกงามๆครับผม เกือบบ่เห็นครับ นี่ อันนี้อยู่ใกล้กันอยู่ครับ ใกล้ๆกับดอกบางหนึ่งนี่ครับ เห็ดนาแหล่ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกแข็งดี เก็บไปเรื่อยๆครับผม กำลังได้เท่านี้แหละ แหนมเห็นเห็ดหน้าแหล่ เมนครับ ผมก็ดอกไปเรื่อยๆ ดอกแข็งดอกงามครับ นี่ โอ้นี่เด้ โอ้ สมัยอยู่ถึกหม่อง นี่นะครับ ดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง กอครับ โอ้ นั่นไง มักอยู่ใต้ใบไม้ โอ้ นี่เดียว นี่ พอแล้วครับ สองดอก นี่ กำลังงาม ผึ้งดอกหนึ่งครับ ผึ้งเหลือง ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ นี่ เห็ดหน้าแหล่ก็ดีขึ้นกันครับ ก็บ่มีหมู่ครับ มีดอกเดียว ดอกเดียวครับ อุ้ย เกิดเป็นหมู่เลยก็บ่ได้นะ แกนี่แหละ พอได้อยู่ครับ มองละดอก <laughs> นี่ครับ ดอกหนึ่งครับผม กอ ดอกกำลัง พอแกง อีกจุ่มหนึ่งครับผม เดี๋ยว นี่อยู่กับก้อนขี้หินนี่ครับ 2-3 ดอก นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งดอกนี้ครับ เกิดจากใต้ก้อนหินครับ เอาบ่ได้ดอก นี่จุ่มหนึ่ง เห็ดกอใหญ่ตอนน้อยๆมันเป็นแบบนี้ครับ ขาวๆแดงๆครับ บ่ทันขึ้นสี อันนี้เน่า นี่ครับ อู้ อีกดอกหนึ่ง พ้อเทื่อละดอกแล้วครับมื้อนี้ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เห็ดกอ บ่ต้องเคลียร์หลายครับ เด้ ตามโฮมมันเคยออก <laughs> นี่ครับ กระต่ายนี่ดอกนึง นี่ กำลังพอแกงครับผม ปึ๊บ อ๋อ นี่ มาทีหลังได้ดอกตูมครับ นี่ สองดอก นี่ หลายดอกอยู่ครับนี่ โฮมนี่ ใต้ใบไม้ก็มีนะครับ แต่ว่าปล่อยให้มันใหญ่ก่อน มื้ออื่นยังมาเบิ่งครับ เก็บเห็ดผมก็เก็บแต่ดอกที่มันเห็นครับ บ่ค่อยได้เคลียร์ อีกโฮมหนึ่งครับ โฮมเห็ดกอ อันนี้น่าจะใต้ต้นกอนะครับผม ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่ จะพาไปเอาอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ใกล้ๆกัน โฮมนี่มีสองดอก นี่ครับ เก็บไปเก็บมากับได้หลายเติบ นี่ดอกนึงกำลังเห็นครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็หาย่างอ้อมมาฮอดทางออกแล้วครับนี่ ผลงานที่ได้ก็ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้บ่เต็มดอกครับ มื้อนี้คนหลายครับ คนขึ้นดอยหลายก็ได้พอประมาณเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ส่วนมากก็ได้เห็ดกอดอกน้อยๆครับผม เห็ดรวม เห็ดดิน เห็ดสามปีทั่วไปครับ ดอกใหญ่ๆบานๆเพิ่นก็เก็บไปก่อนครับ มื้อนี้แล่นนำเพิ่นก็สิบ่ทันครับ คนขึ้นดอยหลาย ถือว่าหมานอยู่ครับผมเนี่ย ของน้องแพงก็ได้อยู่ พอได้อยู่เนาะครับเนาะ เห็ดรวม เห็ดดิน เห็ดสามปีทั่วไปคือกันครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพุ้นละ หาอยู่หากินทางใดก็ฝากติดตามคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เมื่อยบ่
สวัสดีเจ้า เมื่อย
ตอนนี้ก็เกือบบ่าย 2นะครับผม ก็มากันประมาณ 9 โมงเนาะครับเนาะ ก็หาโดนเติบครับเนี่ย ตานี่ก็ได้